ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา แป๊บหนึ่ง เฮ้ย เอาเอาติด โอ้ย โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิว โก คูกันเลยนะครับ เป็นตัวโกคูหกดาว ผมแดงๆ ผมจำไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร นี่ขั้นที่หนึ่ง damage ห้าร้อยนะครับ ว้าว ระยะ สี่สิบสี่ cooldown หกวิ ก็ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ดีอยู่ เท่อยู่ขั้นที่สอง เก้าร้อยเก้า นะครับ เมื่อกี้ใช้เงินอัพ เจ็ดร้อยสิบ ระยะเท่าเดิม เท่าเดิมหมดเลย สองพัน อ่ะ damage เพิ่ม เท่าไหร่วะเนี่ยจำไม่ได้เลย อ่า ตอนนี้ damage สองพัน ระยะ ห้าสิบสี่ cooldown หกวิ อุ้ยซอสเฟกเปลี่ยนด้วย เนี่ย กำปั้นซูเปอร์ไซอ่ะ เหมาะ เป็นตัวที่ตีเอดีอยู่นะครับ damage damage สร้างแบบเยอะอยู่นะเนี่ย ห้าพัน อัพขั้นต่อไป สองหมื่นห้า บวกเงินหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ว้าว ชาร์จพลัง สวยอยู่สวย สวยสวยสวย แล้วก็อัพขั้นต่อไปเลย damage เพิ่มไปโอ้ตอนนี้สองหมื่นแล้ว สบายดีตัวแอร์ได้แบบ โอ้โห ไปทุกคน โอเค อัพตัน damage สามหมื่นถ้าแบบ สี่หมื่นนะผมผมว่าประมาณสี่หมื่น ตัวนี้ดีอยู่นะครับ เอฟเฟกต์เท่ด้วย โอ้ ชื่อบัง ว้าว ควันมีนะครับ ควันมีเลย ดีมากหาง่ายด้วย แหละมั้ง มี sound effect แบบเป็นควันด้วย ชาร์จพลัง โอเค ก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ